นี่เป็นพุทธองค์ดำหรือว่าหลวงพ่อองค์ดำ เป็นพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่รอดพ้นจากภัยอันตรายจากสงครามเมื่อปีพ.ศ. 1784 ที่นาลันทาถูกเผา แต่ว่าหลวงพ่อพุทธเมตตาหลวงพ่อองค์ดำก็ รอดพ้นจากการถูกทำลายดังนั้นก็ถือว่า เป็นสิ่งสำคัญที่ให้เราได้ศึกษาแล้วก็ได้ ไปกราบบูชาสักการะ มหาลัยนาลันทานั้นเป็นมหาลัยสงฆ์ที่มีความเจริญรุ่งเรืองตั้งแต่ยุค ในครั้งที่ พุทธกาลหรือว่าตั้งแต่สมัย ที่พระสารีบุตรท่านได้ นิพพานที่ แม่ก็ได้สร้างวัดสร้างนั่นก็มาแล้วก็ต่อมาก็มีพระราชาได้สร้าง เป็นมหาลัยสงฆ์ขึ้นมา แล้วก็ มีสมัย 1100 พระถังซัมจั๋งก็มาอยู่นี้ 16 ปี แล้วก็พุทธศาสนาก็เจริญมาเรื่อยจนยุค 1782 84 ก็ถูกทำลายนะครับ แล้วก็หลวงพ่อองค์ดำก็รอดพ้นจากอันตรายจากการถูก ภัยสงครามที่เข้าไป ทำลายพุทธรูปหรือว่าทำลายสิ่งต่างๆที่มหาลัย นั้น ต่อมาก็ถูก เรียกว่า อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนา นี่ประชาชนทั้งหลายที่ เจ็บป่วยไข้ก็ได้นำน้ำนมมา แล้วก็ บางคนก็เอาน้ำมันมะพร้าวมาทาแล้วก็อธิษฐาน ให้หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยก็ทำให้ สิ่งที่คนอินเดียเขาปรารถนาก็สามารถสำเร็จ ฉะนั้นพระองค์ดำเขาเรียกว่าเป็นพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์เป็นที่พึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่ เป็นที่พึ่งของประชาชนที่อยู่ในบริเวณนั้น แล้วก็เวลาที่เขาเจ็บป่วยไข้ก็จะเอาน้ำมันมะพร้าวไปทาแล้วก็อธิษฐาน นั้นเวลาที่เราไปที่หลวงพ่อองค์ดำก็ให้เอาน้ำมันไปทาแล้วก็ อธิษฐานแล้วก็สวดบท ยันทุนนิมิตัง หรือว่าสกัตตวาสกัตตวาพุทธรัตนังโอสตังอุตมังวลังหิตังเดวมนุสสานังพุทธเตเสนาโสตินานัสสันตุปัตตวาสเพทุกขะ แล้วก็พยะแล้วก็โลคะนะครับก็จะหายโรคหายภัย ตามก็ มาทำไว้หรือว่า มันก็เป็นสิ่งทำให้เรานั้นเป็นผู้ที่มีกำลังใจ สู้โรคสู้ภัย เป็นกำลังใจให้เราได้ปฏิบัติต่อร่างกายของเราปฏิบัติต่อธรรมะ อันนี้ก็เป็นที่พึ่งของเราชาวพุทธทั้งหลาย แล้วก็เป็นชาวพุทธเป็นที่พึ่งของประชาชน นั้นเมื่อเราได้ไปก็ไปบูชาสักการะ ไปกราบบูชา แล้วก็อธิษฐานตามที่เราปรารถนา ส่วนที่จะได้สำเร็จผลหรือไม่ก็นั้นก็อยู่ที่บุญวาสนาบุญบารมีของแต่ละท่านที่จะได้รับ แต่สิ่งสำคัญเราก็เป็นที่พึ่งทางใจ เป็นกำไรแห่งชีวิตเพื่อจะต่อสืบสานบูชา สืบสานพุทธรูป หรือว่าพุทธธรรมะสังฆะให้อยู่ในจิตใจของเรา เราก็จะเป็นผู้ที่สำคัญ